มีอีกเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นหลายฝ่ายนะคะจับตามองแล้วก็ทาง
ครับ
thaipost เนี่ยเรายืนยันว่าเราเกาะติดในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ในเรื่องของช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราได้มีการคุยกันแล้วเนาะมาหลายวันว่า
ครับ
ช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ยเขาอยู่ที่ศรีลังกาค่ะล่าสุดวันนี้นะคะมีการเปิดแถลงข่าวจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะโดยระบุว่านะคะช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยค่ะจะมีการกลับไทยวันที่สองกรกฎาคมนี้จากเดิมบอกจะกลับวันที่หนึ่ง
ครับ อ่ะครับ
แต่ว่ามีปัญหานิดนึงทางศรีลังกาบอกขอเป็นวันที่สองดีกว่าในเรื่อง traffic การจราจรของเขาอะนะคะแล้วก็ยังไม่ยืนยันด้วยค่ะว่าส่งกลับมาเมืองไทยอะเพื่อรักษาตัวครั้งนี้แล้วต้องกลับไปศรีลังกาหรือไม่คุณก้องแอบเล่าให้ฟังก่อน
ครับ ครับยังไงฮะ
อย่างวันเนี้ยที่ดิฉันไปทำมาเนี่ย
ครับ
คือเขาก็งงว่าเอ๊ะช้างไทยป่วยเอากลับมารักษาที่บ้านเราตองส่งคืนอีกไหมเพราะว่าเวลาที่เรามอบให้เขาไปแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา
ครับ ค้รับ ครับครับ
ดังนั้นก็เลยจะต้องดูว่ารักษาเสร็จแล้วเนี่ยจะยังไงแต่เชื่อว่ารัฐมนตรีนะคะนานพอสมควรแหละยังไงก็แล้วแต่แล้วคุณก้องรู้ไหม
ครับ
ไม่เพียงแต่พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะยังมีช้างอีกสองเชือกนะอยู่ที่นั่นด้วย
ครับ อยู่ที่ศรีลังกาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวคุณก้องเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
ครับวันนี้ครับนายวราวุฒิศิลปะอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับระบุนะครับว่าการนำพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยหรืออีกชื่อหนึ่งในศรีลังกาว่ามุทุราชานะครับกลับประเทศไทยนะฮะว่าในส่วนของพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นเป็นหนึ่งในช้างสองเชือกที่รัฐบาลไทยมอบให้กับรัฐบาลศรีลังกาครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อนำไปฝึกสำหรับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับในงานแห่พระธาตุประจำปีของประเทศศรีลังกาฮะเขาเรียกว่าขณะนี้ครับก็อยู่ศรีลังกามาแล้วกว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วก็ปัจจุบันมีอายุถึง สามสิบ ปีแล้วครับและอยู่ในการดูแลของวัดคานคานเดวิวิหาระนะฮะ
ค่ะ
วิหารอ่านว่าวิหารนั่นแหละนะฮะ
ค่ะค่ะ
ภายหลังได้รับแจ้งจากนางสาวกัญจนาศิลปอาชานะครับว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับมีอาการเจ็บป่วยนะฮะต้องเร่งประสานงานกับกระทรวงต่างประเทศเพื่อนำน้องกลับมารักษาตัวที่ไทยครับพร้อมกับส่งตัวสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชองค์การสวนสัตว์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับไปดูแลอาการป่วยจากฝีขนาดใหญ่ซึ่งมีการบาดเจ็บที่ขาและเท้าครับจึงนำไปรักษาต่อที่สวนสัตว์แห่งชาตินะฮะเดฮิวารานะครับทั้งนี้ครับรัฐบาลไทยอนุมัติงบประมาณประมาณ สิบเก้า ล้านบาทครับ
ค่ะ
ให้นำตัวนายพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับกลับไทยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการขนย้ายนะครับทางกรมอุทยานได้ทำกรงขนย้ายขนาดใหญ่น้ำหนัก ห้า ตันครับเพื่อนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านครับซึ่งทางพลายศักดิ์สุรินทร์ฮะหนักประมาณ สามจุดห้า ตันหรือ สามพันห้าร้อย กิโลนะครับ
ค่ะ
และขนย้ายด้วยเครื่องบินครับ และจะเริ่มขนย้ายในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ โดยจะเริ่มเคลื่อนย้ายตั้งแต่สวนสัตว์นะครับ ไปยังสนามบินนานาชาติโคลัมโบ ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรใช้เวลา
ค่ะ
สามสิบ นาทีฮะ และโดยสารเครื่องบินมาลงที่สนามบินเชียงใหม่ครับ ระยะทาง สองพันห้าร้อย กิโล ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงครับ
ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีการประเมินสุขภาพในเบื้องต้น แล้วก็ขนย้ายไปยังสถาบันคชบาลแห่งชาติที่จังหวัดลำปาง และต้องกักกันโรคด้วยค่ะ สิบสี่ วัน เมื่อครบ สิบสี่ วันเนี่ยจะมีการเก็บเลือดแล้วก็มูลนะคะ เพื่อตรวจสอบเชื้อที่อาจติดต่อจากคนสู่สัตว์หรือว่าสัตว์สู่คนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
หากปลอดจากโรคแล้วก็จะมีการรักษาอาการป่วยที่สถาบันคชบาลต่อไปนะคะ เมื่อถามว่าหากรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์จะมีอาการดีขึ้นแล้ว ต้องส่งกลับไปยังประเทศศรีลังกาอีกหรือไม่ค่ะ เรื่องนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ให้หายดีก่อน จากนั้นนะคะจึงต้องมาเจรจากับทางรัฐบาลศรีลังกาอีกครั้งค่ะ ว่าเรายกให้กับทางศรีลังกาไปแล้ว
ครับ
ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา ดังนั้นหากจะนำมาอยู่ไทยก็ต้องได้รับความยินยอมจากศรีลังกาก่อนด้วยค่ะส่วนกรณีที่ช้างประเทศไทยมีการส่งออกไปแล้วก็บางประเทศมีการดูแลไม่ดี จะมีการยกเลิกเรื่องของการส่งออกช้างไทยหรือไม่นะคะ หรือต้องรอนโยบายรัฐบาลหน้า เรื่องนี้คุณวราวุธเนี่ยชี้แจงเสียงแข็งเลยบอกว่า
ครับ
ตั้งแต่ต้นเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีนะคะ มีแนวทางแล้วก็นโยบายที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่มีนโยบายการส่งช้างออกไปนอกประเทศหรือไปประเทศไหนๆอีกแล้วค่ะคุณก้องค่ะ
ก็คือจะไม่มีแล้วนะฮะ
ใช่ และอย่างที่เห็นในภาพนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปหาช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ที่นู่น
ครับ
จะเห็นว่างาเขาสวยมากแล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อ
ครับ งาสวยครับ
หกโมงเช้า แล้วก็มาให้ข้อมูลแล้วก็แถลงข่าวในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกันค่ะ
ครับ
คือคือมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับที่ผ่านมาเราเองก็ไม่ทราบว่าได้มีการดำเนินการเช่นไรแต่ว่านับตั้งแต่วันที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ส่งเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานไปดูนะครับเราก็ประเมินสถานสถานภาพของน้องเขาแล้วก็ตั้งแต่วันที่เราไปดูนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้งานหรือว่าไม่ได้มีการดำเนินการอะไรที่จะทำให้น้องเขามีอาการบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นอาการบาดเจ็บที่มีอยู่ในขณะนี้เรา concentrate หรือโฟกัสอยู่ที่อาการบาดเจ็บแล้วก็อาการป่วยของน้องเขาแล้วก็เป็นที่มาของการขอให้เขากลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเพื่อที่จะได้มีการรักษานะครับแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขของเรานะครับดังนั้นไอ้ที่ผ่านมาเราคงไม่สามารถไปก้าวล่วงได้ว่าว่าได้มีการดำเนินการเช่นใดนะครับ
ครับแต่มันหมายความว่ารักษาชั่วคราวแล้วแปลว่ารักษาเสร็จแล้วจะส่งกลับไปอยู่สภาพเดิมหรือเปล่าอันนี้พิจารณา
ผมคิดว่าการรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นเป็นการรักษาที่ต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บบางรายการที่ผมทราบมานั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีความเรื้อรังอยู่นะครับดังนั้นการรักษาคงจะไม่ใช่สามวันห้าวันหรือเดือนสองเดือนคงจะใช้เวลานานพอสมควรซึ่งพอไปถึงตรงนั้นเราค่อยมาประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งว่าแนวทางนะครับของน้องเขาจะเป็นอย่างไร
ครับด้านนะครับนายสัตวแพทย์วิสิตอาศัยธรรมกุลครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์และวิจัยสัตว์นะครับองค์การสวนสัตว์แห่งชาตินะครับกล่าวถึงอาการล่าสุดของพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับว่ามีฝีที่เท้าช้างข้างหนึ่งนะครับยังใหญ่อยู่ฮะแต่อีกข้างเนี่ยยุบเกือบหมดแล้วครับแล้วก็ยังมีร่องรอยของแผลบ้างครับโดยมีอาการโลหิตจางเล็กน้อยโปรตีนต่ำกว่าปกตินิดหน่อยครับโดยรวมถือว่าไม่น่าเป็นห่วงส่วนขั้นตอนการขนย้ายทางเครื่องบินก็อย่างน้อยใช้เวลา หก ชั่วโมงครับเราจะดูแลเรื่องการกินขับถ่ายมีท่อระบายของเสียรวมทั้งดูแลเรื่องสภาพจิตใจครับโดยมีควานช้างประกบใกล้ชิดตลอดเวลาฮะอย่างไรก็ตามครับเรา confirm ว่าทุกขั้นตอนรวมถึงความพร้อมของพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ในวันที่หมายถึงว่าจะ confirm ทุกอย่างว่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับที่จะบอกได้ว่าจะขนย้ายกลับไทยได้แน่ๆครับ
ค่ะ
ด้านของคุณรุ่งนภาพัฒนาวิบูลย์ครับรองอธิบดีกรมอุทยานนะฮะกล่าวถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับกรงสำหรับเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับว่าตอนนี้ฮะกรงสร้างเสร็จแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
คาดว่าในวันพรุ่งนี้ก็คือ สิบ มิถุนายนฮะจะเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจากนั้นเราจะฝึกพลายศักดิ์สุรินทร์ให้เดินเข้ากรงเพื่อให้เกิดความคุ้นชินครับทุกอย่างฮะยังอยู่ในแผนและกรอบระยะเวลาครับแต่เนื่องจากพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับมีงาที่ยาวมากครับในระหว่างเคลื่อนย้ายทางอากาศต้องล็อกขาพลายศักดิ์สุรินทร์ให้ขยับตัวได้เล็กน้อยเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยของช้างเองครับก็สำหรับช้างไทยที่ส่งให้กับรัฐบาลศรีลังกามีทั้งหมดสามเชือกด้วยกันครับ
ค่ะ
ก็ขอเพื่อไปนำเป็นเขาเรียกว่าเป็นช้างแห่พระเขี้ยวแก้วครับโดยตัวแรกคือช้างนะครับพลายประตูผาครับถูกส่งไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับขณะที่พลายศรีนรงค์และพลายศักดิ์สุรินทร์ถูกส่งไปพร้อมกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และจากการตรวจสอบพบว่าพลายประตูผาและพลายศรีนรงค์ฮะแม้จะมีการใช้งานไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ในการขอไปจากไทยแต่ก็มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่าพลายศักดิ์สุรินทร์ครับที่เลี้ยงแบบปล่อยไม่ได้ถูกล่ามแล้วก็ยังมีสุขภาพดีครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณรุ่งนภาพัฒนาวิบูลย์ครับรองอธิบดีกรมอุทยานกันครับ
เชิญค่ะ
อีกเชือกหนึ่งเนี่ยคิดว่าอยู่วัดที่ไม่ไม่ได้ หาความดูแลดีแล้วก็อยู่ค่ะอยู่อยู่ไม่อยู่ไม่ไม่ใช่เป็นวัดในเมืองเท่าไหร่นะอ่าเป็นเป็นวัดที่อ่าอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติหน่อยนะคะ
ชื่อชื่ออะไรคะอายุเท่าไหร่
ศรีนรงค์
ค่ะ
พลายศรีนรงค์
ค่ะ อันนี้คณะเอ่อทีมงานคณะที่เราไปไปตรวจสอบศรีณรงค์ด้วยเลยไหมคะ ไปดูด้วยเลยไหมว่าเขาสบายดีหรือเปล่า
เอ่อมีไปค่ะเราไปเราไป
เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าการถ่ายภาพมาเนี่ยจะแบบสภาพเป็นเป็นชนบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นั่นคือธรรมชาติของช้างที่เขาอยู่ในธรรมชาติเขาก็อยู่แบบนั้นนะคะไม่ได้ไม่ได้
มีการถูกล่ามโซ่หรือว่ามีอะไรที่ทำให้เหมือนกับเอ่อพิการเหมือนพลายศักดิ์สุรินทร์บ้างไหม
ตัวฮะ อ๋อตัวตัวศรีณรงค์นี่เขาเลี้ยงปล่อยด้วยค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะก็มีการตั้งคำถามมากมายค่ะคุณก้องว่าตกลงช้างที่เราส่งไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่เชือกกี่ตัวที่ไปต่างประเทศนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะอันนี้เป็นช้างพายประตูผาอ่าส่วนตัวนี้นะคะเชือกนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช้างพายศรีนรงค์ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยอันอันนี้ไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรนะคะเขาตรวจสุขภาพเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือทั้งสองตัวเนี่ยสองเชือก
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ สองเชือกนี้
ยังสุขภาพดีอยู่แล้วก็ยังอยู่ที่นู่นแล้วก็อยู่คนละวัดอยู่คนละสวนสัตว์กับที่
ครับ ครับ
ช้างพายพายศักดิ์สุรินทร์ที่ได้อยู่นะคะดังนั้นก็ไม่ต้องรับกลับมาค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ประเทศไทยนะคะมีการส่งออกช้างไปยังประเทศอื่นๆเนี่ยสิบกว่าประเทศค่ะคุณก้องซึ่งขณะนี้นะคะหลังจากเกิดเหตุนี้เนี่ยก็ได้มีการประสานงานกับสถานทูตในประเทศนั้นๆให้มีการตรวจสอบสุขภาพของช้างแต่ละเชือกแล้วค่ะ
พลายศักดิ์สุรินทร์ ครับ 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 ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะครับว่าพลายศักดิ์สุรินทร์จะกลับมาในวันที่สองนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งทาง thaipost เนี่ยก็จะมีการเกาะติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ